ครับวันนี้ภาครัฐเขาได้ปรับเกณฑ์ค่ารักษาพยาบาลสำหรับข้าราชการที่ติดเชื้อ HIV ไตวายเรื้อรังนะครับโดยเขาให้สิทธิ์ได้รับค่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเพิ่มขึ้นนะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับ สำหรับผู้มีสิทธิ์เบิกค่า ใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสวัสดิการของข้าราชการนะครับกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาได้ปรับปรุงหลักเกณฑ์อัตราค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลในครอบครัวซึ่งได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นโรคไตวายเรื้อรังที่เป็นผู้ติดเชื้อ HIV และมีความจำเป็นต้องล้างไตให้มีสิทธิ์ได้รับค่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่สถานพยาบาลของรัฐและเอกชนด้วยนะครับจากเดิมเนี่ยครั้งละไม่เกิน 2,000 บาทปรับเพิ่มเป็นครั้งละไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ หลักเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 15 มีนาคม 64 เป็นต้นไปนะครับโดยผู้มีสิทธิ์และบุคคลในครอบครัวที่ต้องการเข้ารับการรักษาพยาบาลเนี่ยสามารถตรวจสอบการให้บริการกับสถานพยาบาลเอกชนได้จากแอปพลิเคชัน CGD iHealthcare เลือกเมนูสถานพยาบาลที่เข้าร่วม เลือกกลุ่มเฉพาะโรคฟอกไตและใส่จังหวัดหรือชื่อสถานพยาบาลที่ต้องการค้นหาหรือติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับที่ call center กรมบัญชีกลางหมายเลข 02 270 6400 นะครับ